สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องพี่ Payu กลับมาทุกครั้งเมื่อมีของ
พี่ Payu
ตอนแรกนึกว่าชาแต่ไม่ใช่ชา
โอ้
ปรากฏว่าเป็นรูป
สำหรับใครที่สั่งซื้อชุดเทียนห่อมนะของมะลิไปนะครับ
ใช อืม
ก็รอกันมานานแสน
อ่า
นาน
อ่า
นะในสุดรูปก็มาถึงมือเราแล้วนะครับ น้องๆก็รวมตัวที่หอกันหมดแล้ว
อ่า
นะฮะ
กล่องเล็กเนี่ยเป็นกล่องที่ซื้อมาจาก Shopee
อ่ะ
อ่าส่วนกล่องใหญ่นี้ก็
เป็นกล่องที่เราซื้อมาจากอ่า
Trading Market
ตอนที่มาเก็ตใช่ครับที่
ที่เชียงใหม่
ที่ตอนนั้นจะแถมรูปพิเศษมาเนาะอันนี้ก็จะเป็นเซตชุดนั้นจะมีทั้งหมดอันนี้ก็หกใบ
อืม อ่าโอเค อ่า นี่สองใบ อย่างที่เรารู้เนาะ
อืม
ว่ามาลิเนี่ย อ่ะ มาดูกัน จริงๆแล้วมาลิเนี่ยจะต้องมีรูปสุ่มอยู่ข้างใน
ใช่ครับ
อ่ะ เปิด
โอ้โหกลิ่นกลิ่นยังมีอยู่เลยอ่ะ
เปิดกล่องก่อน กลิ่นยังอยู่ เพราะว่ายังไม่ได้แกะ อ่ะจริงๆอ่ะรูปของ
อ่า
Fortune จะต้องอยู่ตรงนี้
อ่านะครับ
แต่เนื่องจากสถานการณ์ของครั้งที่แล้วก็เลยไม่สามารถส่งให้ได้
อ่า
แล้วก็นี่ครับ
นี่คุณขิงกันเนียนๆเลยนี่หว่า
ธรรมดา
อยู่ดีๆก็อยากขิงนะฮะคนเรา
เออก็อยู่ดีๆก็อยากขิงนะฮะ ก็ไว้ตรงนี้แล้วกัน
อ่า
เออไว้ประดับบารมีของมุมแล้วกัน
แล้วแต่เลยเออ
เออนะงั้นเรามาแกะกันเลยดีกว่า
ได้
A few moments later.
แกะมาแล้วนะครับ เดี๋ยวขอ
นะ
เดี๋ยวขอดูด้านหน้าก่อน หนึ่ง สอง โอ้ มีกระดาษรอง โอ้ สบายใจ
น่าอ่า
หนึ่งเลย ด้านหลังเราจะเห็นบาร์โค้ดนะครับ ซึ่งจะเขียนว่า Pick ซี จี เอ็ม Mali Can Set อ่า แล้วก็มีบาร์โค้ดนะครับ
ครับ
ด้านหน้าจะเขียนว่าก็เป็นโลโก้ Mali อ่า Scent Candle
เซตแคนเดิล
Photo by Fortune CGM48
อ่า
อืม แปลว่ากระดาษใบนี้ก็ควรจะเก็บไว้
ก็จริงๆก็ควรจะเก็บไว้แต
เออ่
กระดาษใบนี้นะครับ
ทำไมครับ
มันจะมีหนึ่งใบที่แรมากครับ
ทำไมครับ
มันจะไม่พิมพ์ว่า Photo by Fortune CGM48 ครับ
ทำไมครับ
เพราะจะเป็นรูปของ Fortune
จริงเหรอ
ที่ Angel ถ่าย
อ๋อ
ถ้าเป็นเขียนว่า Photo by Angel CGM48
อ่า การันตีว่าเป็น Fortune
นั่นเป็น Fortune อ่า
อ่า แล้วก็ดูนะครับ อันนี้ อันนี้จากเชียงใหม่นะ อันนี้จากงาน Trading Market
อ่า ดีมาร์เก็ตเชียงใหม่ครับ
อืม
หกใบนั่นเอง
หกใบ ดูเลยแล้วกัน รูปแรก Fortune นะครับ
ครับ
รูปสอง Fortune รูปที่สาม Fortune
Fortune
รูปที่สี่ Fortune รูปที่ห้า Fortune รูปที่หก Fortune
ก็ Fortune
การันตีแล้วครับว่าไม่ได้ Fortune ครับ
ไม่ได้ Fortune
เริ่มเลยนะ
เริ่มเลย
เอาจากกล่องเล็กก่อนแล้วกัน
มา และรูปที่มานะครับ
อือหือ เอาจริงๆอะไม่ได้ไม่ได้ศึกษามาเลยว่า
ยาก
เอ้ยไม่ได้ศึกษามาเลยว่าแบบ
ใครเครื่องหัวยังไงบ้าง
เออใครใครแบบ
จะทรงเหมือนเคียร่า
position มันยังไงบ้าง
ทรงเหมือนเคียร่า
ใช่ คิ้วก็เคียร่าละ
แต่ คิดว่าเคียร่าละมาเป็น
หนึ่งสองสามเคียร่า
เคียร่า เอ
อ่าอันนี้จากอ่ากล่องเล็กนะครับ
้ย ครับผม
โอเค กล่องที่สองครับ
ตึ๊ดตึ๊ดโอ้โหเห็นแต่ฉากล้วนๆแล้วตอนนี้
อือหือ
ผ้าคาดมาอ้าวผ้าคาดมีลุ้น
อ้าวสีตาปะเนี่ย
ไม่ใช่สิ
เอ้ยเหมยปะเนี่ย
เหมือนจะเหมย และ
เหมย จริงๆพี่เต้ยก็ชอบนะครับ
ครับผม ครับ
<laughs> อ่ะเรามาดูอีกสองใบเฮ้ย
ป่าเหมือนกันอีกแล้วอย่าบอกนะ
อ่านี่นี่นี่มาละ
โอเค มาเราเห็นหลังคาครับ
มาละมาละเห็นราคาละ
เห็นหลังคาครับ
ไม่ซ้ำนะครับไม่ซ้ำ
และลงมาครับ
โอ้กว่าจะเห็น เอ
สองข้างแบบนี้
๊สองจุก
นึกถึงน้องพิมพ์
อาจจะเป็น เจ เจ นะครับ
เอ๊ะหรือว่าสิตาละ
เฮ้ย ผมม้า
สิตาแหละสิตาแหละ สิ
ฟอร์จูน เอ้ยไม่ใช่มามิง
มางิง
มามิง
มา
หนึ่งสองสาม
มาม
มามิ
ง
ง โอ
อ่าค้รับ
ไม่ธรรมดา
อ่าเหมยมามิงมาแล้วแมมมูต้องมาแล้วครับ
อุ๊ยไม่ซ้ำ
ว้าวว้าวว้าว
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
มีโบอีกแล้วครับท่าน
มีโบเนี่ยมีโบเนี่ย
พูดยากจังเลย
อืม โอ้ยผมแบบนี้
เจเจป่ะ
ฟ้าใสปะ
อ่ะผมว่าเจเจ เฮ้ยเหมือนมิว เหมือนมิว
มิว มิวลูกกู
มิวมิว
มิวมิวมิวหนึ่งสองสามมิว
หนึ่งสองสามน้องมิ ว มิลกู
อ่ะ ต่อไปตาคุณละ
เฮ้ยคุณเอาไปเลย
อ่ะได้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 
จัดเลยจัดเลย
ใบที่ ห้า ของทั้งหมดนะครับ ใบที่ห้าเอ๊ะ
วันที่ห้าวันที่ห้า
ซ้ำครับ
มาแล้วครับ
ซ้ำแล้วครับ
เสาอย่างนี้มาแล้วโบอย่างนี้มาแล้วและเป็นเคียร่าแน่นอน
เคลียร์ เคลียร์ล่า แน่นอน มาซ้ำอ่ะไม่อยากให้มาซ้ำเลย
<laughs> ป่าป่าและหลังคา
ไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำไม่ซ้ำ นือนือ
นือ
นือนือ
ไม่ใช่นิชานิชา
ไม่ใช่ นิชาโซโซ คนแรกที่เราได้นะครับนิชีา
นิชาร นะครับ
ลองสุดท้าย ซ้ำไหม ไม่ซ้ำ
ซ้ำ
อุ้ย
และนั่นแหละครับ
ผล ผลประโยชน์ลงตัว
ผมจะตัวแล้วนั่นมาเป็นน้องเมย
ไม่
ลูกมา
อ่า อ่ะสุดท้ายสุดท้ายอ่ะอย่างนี้ค่อยๆสบายใจหน่อย
อ่ะแล้วมาครับ
อ่ะ ใบสุดท้ายของเรา
นั่นแหละ มาเป็น เป็น
มาเป็น มาเป็น
ไม่ซ้ำแน่ๆ
มาเป็น มาเป็นเฮ้ย
เฮ้ย คุณ
ชื่อพัน น้องเขาชื่อพันนะ
อ๋อ น้องเขาชื่อพันใช่ไหม
น้องเขาชื่อพันเออน้องพั
เออพั
น
น
โอ้ย ไม่ต้องตามหาที่ไหน
มาเลย มาหาแล้ว
มาหากันเลย
นะฮะ
อ่า โอเคเลี่ยง
เดี๋ยวไปเลย
มาอันนี้คือทั้งหมดของ ที่เราเปิดได้วันนี้นะครับแปดใบโดยที่สองใบแรกเนี่ยมาจาก
ครับ
Shopee และหกใบที่เหลือก็มาจากงาน
อ่า
อะไรนะ Trading Market
อ่า Trading Market นะครับ
อืมโดยที่ อย่างแรกเลยที่ซ้ำนะ <laughs> เคียร่าซ้ำสอง
อ่า
เหมยซ้ำสอง
อ่า
อันนี้ดี
อันนี้โอเค
ผลประโยชน์ลงตัวแล้วก็มีน้องพันธุ์ของผม
นะครับ จองทันทีเลยเนี่ย
น้องมิวนิชาแล้วก็MarminkCGM48
ผมรู้นะครับคุณกำลังชิปอยู่นะครับ คุณหยุดเหมยชาทันทีนะครับ ผมรู้นะครับคุณเหมยชาอยู่นะครับ
อ่ะ อันนี้ก็ทั้งหมดของวันนี้แล้วกันเนาะ
ใช่
และคราวหน้านี้จริงๆละชาจริงๆละ
เราพูดชาประมาณสามรอบนะเราพูดชาประมาณสามรอบแล้ว
คราวหน้านี้ชาจริงๆละ
อ่า
อ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คราวหน้า
นะครับ ครับผม
สำหรับวันนี้สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ